ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องดลด่านขุนทดพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทโธนะครับ มาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็น เหรียญรุ่นเจ้าสัวนะครับ สร้างโดยคุณบอยท่าพระจันทร์นะครับ เป็นเหรียญ รุ่นพิมพ์นั่งพานกับพิมพ์ครึ่งองค์นะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ชนวนมวลสารนะครับของเหรียญเจ้าสัวนะครับ ก็มีมูลค่ามากกว่า สิบ ล้านนะครับ โดยคุณบอยท่าพระจันทร์นะครับเป็นผู้สร้างนะครับ พุทธาภิเษกนะครับ เกจิพุทธาภิเษกนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อคูณสุทโธนะครับ วัดบ้านไร่นะครับ หลวงปู่สงฆ์นะครับ วัดบ้านทรายจังหวัดลพบุรีนะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ หลวงปู่จือวัดเขาตะเงาะอุดมพรนะครับ จังหวัด ชัยภูมินะครับ หลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ ตอนนั้นท่านก็อยู่เขายะหอมนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ หกนะครับ พระมหาสุรศักดิ์นะครับ วัด ประดู่นะครับ พระอารามหลวงนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ แล้วก็เจ็ดพระอาจารย์จักรนะครับ วัด ซุงนะครับ จังหวัด สระบุรีนะครับ แล้วก็จะมีชนวนมวลสารนะครับ อีก ห้าร้อยคณาจารย์ด้วยกันนะครับ มวลสารนี้ครบแน่นนะครับ มวลสารนี้เยอะนะครับ บอท่าพระจันทร์นี่ก็ถือว่า ก็เป็น หนึ่งเซียนพระนะครับ ที่อยู่ในวงการที่มีชื่อเสียงที่สุดนะครับ เหรียญก็จะมีด้วยกันสองพิมพ์ด้วยกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ออกแรกๆก็ราคาเนี่ยก็จะพุ่งสูงนะครับ น่าจะอยู่ในราคาหลักพันนะครับ พันขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็มานำมาแบ่งปันในราคาเบาๆหลักร้อยนะครับ ผมก็มาแบ่งปันนะครับ พอดีผมได้มาราคาไม่แรงนะครับ ผมก็จะบวกนิดหน่อยๆนะครับ เพื่อ มาแบ่งปันพี่ๆน้องๆนะครับ เรามาชมที่เหรียญก่อนนะครับ มาชมที่เหรียญครึ่งองค์นะครับ เหรียญครึ่งองค์ก็เป็น กล่องนะครับ มันยีออกสีฟ้าๆนะครับนะครับที่เขียนเหรียญเจ้าสัวนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณสุโธนะครับ วัดบ้านไร่นะครับ มีห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับผมจะแกะเหรียญให้ชมนะครับ เหรียญซีลกันอากาศไว้นะครับ เพราะว่าเหรียญ ผิวไฟนะครับ โดน อากาศก็จะออกสีแบบดำๆหน่อยนะครับ เหรียญก็จะเป็นพิมพ์หันข้างนะครับ เป็นรูปหลวงพ่อคูณหันข้างนะครับ แล้วก็จะเขียนพระเทพวิทยาคมนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ หมายเลขก็เจ็ด ห้าแปดศูนย์นะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามนะการันตีโดยบอยท่าพระจันทร์นะครับ ขอบตัดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ข้างหลังก็จะเขียนวัดบ้านไร่นะครับ ลาภผลทวีคูณนะครับ พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ศิษย์สร้างถวายบูชาพระคุณ หลวงพ่อนะครับ เป็นยันดวงนะครับ เป็นยันเอกลักษณ์หลวงพ่อนะครับ เราก็จะมีโค้ดนะครับ เป็นโค้ดภาษาจีนอยู่ข้างล่างของยันดวงอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับ เหรียญมีความคมชัดสวยงามแน่นอนนะครับ มาก่อนนี้เล่นกันนะครับ น่าจะพันสองพันเลยทีเดียวนะครับ ตอนที่ออกใหม่ๆนะครับ ราคาพระก็จะขึ้นตามเศรษฐกิจนะครับ ตอนนี้ราคาก็พอจะจับต้องได้นะครับ อยู่ในราคาหลักร้อยนะครับ เหรียญทำได้คมชัดสวยงามนะครับ แน่นอนนะครับ ดูเส้นเกษาดูใบหูท่านนะครับ ดูหน้าตานะครับ ระดับบอยท่าพระจันทร์สร้างนะครับ ทำได้สวยงามนะครับ พื้นเหรียญเป็นเสี้ยนนะครับ เป็นเหรียญปั๊มนะครับ ใบหน้าท่านคมชัดนะครับ เป็นเลขตอกนะครับ เจ็ดห้าแปดศูนย์นะครับ สังกัดเป็นตัว สังกตินะครับ คมชัดแน่นอนนะครับ เหรียญทำได้สวยงามคมชัดนะครับ ดูข้างหลังนะครับ ตัวหนังสือเป็นสันนะครับ เส้นมีเต็มเหรียญเลยนะครับ ในทั่วพื้นเหรียญนะครับ จับกล้องก็จะเห็นนะครับ ตัวหนังสือนี่คมชัดมากครับ พื้นเหรียญเสี้ยนเต็มเหรียญนะครับ ตัวโค้ดนะครับ อีกเหรียญก็จะเป็นนั่ง เต็มองค์นะครับ เป็นนั่งพานนะครับ จะแกะให้ชมนะครับ ผมซีลกันอากาศเอาไว้นะครับ เพื่อให้เหรียญ อยู่ในความสวยที่สุดนะครับ ก็จะเป็นรูปหลวงพ่อคูณนะครับ นั่งบนพานนะครับ ก็ จะมีเขียนพระเทพวิทยาคมนะครับ หลวงพ่อ พระคูณเก้าหนึ่งนะครับ ด้านหมายเลขครับ แล้วก็มีหมูข้างล่างนะครับ นั่งบนพานนะครับ เป็นเหรียญปั๊มนะครับ เส้นก็จะเต็มเหรียญนะครับ ก็จะเขียนข้างหลังคล้ายๆกับเหรียญครึ่งองค์นะครับ โค้ดตอบภาษาจีนนะครับ ตัดก็ประมาณนี้นะครับ จับกล้องให้ดูรายละเอียดของเหรียญนะครับ เหรียญทำได้คมชัดสวยงามมากนะครับ กล้องผมก็ไม่ค่อยชัด พื้นเหรียญก็เป็นเส้นๆนะครับ เหมือนกันนะครับ เงยหน้าหลวงพ่อคูณนะครับ หมายเลขก็ตกห้าแปดหกหกแปดนะครับ ความคมนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ คมคมมากครับ เส้นสายนะครับ ลูกหมูนะครับ เป็นพานนะครับ เมื่อก่อนก็เล่นกันแพงมากนะครับ น่าจะพันกว่าบาทหรือ สองพันกว่าบาทประมาณนี้แหละครับ แต่ผมจะนำมาแบ่งปันนะครับ เหรียญละหกร้อยบาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ ถ้าปลายทางก็ขอเก็บเพิ่มนิดหน่อยนะครับ เพื่อก็จะเอาไปทางนะครับ ผมได้มาราคาไม่ไม่แรงนะครับ ก็มาแบ่งปันกันได้นะครับ ในราคาที่ พี่ๆอาจจะจับจองได้นะครับ ในราคาเบาๆนะครับ ตอนนี้ ท่านพี่ใดสนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ไว้ข้างล่างของคลิปนะครับ ตอนนี้ก็ฝากช่อง YouTube นะครับ ฝากเพจนะครับ ผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะกล่าวว่าสวัสดีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ